วิธีการขอวีซ่าเชงเก้นประเทศกรีซก่อนอื่นอยากให้เพื่อนๆจดเว็บไซต์นี้นะครับ gonoguide.com/visa ก็คือออฟจะรวบรวมเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าที่ออฟเคยพูดทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ที่หน้าเว็บนี้เลย แล้วก็กรณีเพื่อนๆต้องการสนับสนุน GoNoGuide ก็เข้าไปที่ gonoguide.com/support ได้เลย หรือทั้งหมดนี้ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ อันนี้คือหน้าเว็บไซต์ของสถานทูตกรีซในประเทศไทย เดี๋ยวออฟจะลงลิงก์เอาไว้ที่ใต้วิดีโอ ซึ่งตรงนี้เข้าใจไม่ยากเลย ก็คือเข้าตามลิงก์นั้นเลย หรือว่าถ้าอนาคตสถานทูตเขามีการเปลี่ยนหน้าเว็บนะ ก็เราหาหมวดวีซ่าใช่ไหม ซึ่งน่าจะคล้ายๆกับของเดิมก็คือมาที่หัวข้อ Service เสร็จแล้วก็เลือกคำว่าวีซ่าเท่านั้นเองนะครับ ดูที่เมนู Service แล้วก็เลือกคำว่าวีซ่าปุ๊บก็จะเข้ามาเจอหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ ซึ่งออฟจะพูดถึงในเรื่องของรายการเอกสารแล้วก็การนัดหมายก่อน แล้วก็จะพูดถึงใบสมัครวีซ่า ตรงนี้ของประเทศกรีซเนี่ยขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ อันดับแรกก็คือรายการเอกสารนะ จะมีอยู่ 2 เมนูเลย ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเลือกเอาตามสะดวกนะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็นี้เลย supporting document for a visa application ถ้าเป็นภาษาไทยก็เอกสารที่ใช้ประกอบในการยื่นวีซ่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือ application form ก็คือใบสมัครนะ ใช้แค่ 3 อันนี้เท่านั้นเอง แล้วถ้าเกิดว่าเนี่ย ถ้าเรากดเมนูภาษาไทยก็นี่ไง ก็คือจิ้มตรงนี้เลย เอกสารใช้ประกอบการยื่นวีซ่าภาษาไทย แต่ถ้าเกิดเรากดภาษาอังกฤษ supporting document เนี่ยก็นี่เลย ภาษาอังกฤษตรงนี้ พอจิ้มไปปุ๊บก็คือ นี่เลยนะครับ รายการเอกสาร ซึ่งตรงเนี้ยมันจะพ่วงมากับเรื่องของการนัดหมายด้วย เพราะว่าการนัดหมายกับสถานทูตเนี่ย คือเราจะไปยื่นที่สถานทูตโดยตรงนะ ยื่นขอวีซ่าที่สถานทูตผ่านทางการโทรไปนัดหมาย ตรงเนี้ยเขาจะมีบอกไว้อยู่ว่าสถานทูตเนี่ยเปิดให้ยื่นวีซ่าก็คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:30 ถึงเที่ยงครึ่ง โดยการโทรไปนัดหมายที่เบอร์นี้เลย ซึ่งมีอยู่ในรายการเอกสารนะ แต่เขาก็มีอีเมลนะ ก็คือใครสะดวกอีเมลก็คิดว่าลองดู และเกิดใครสะดวกโทรก็ตรงนี้เลย ก็คือโทรได้เฉพาะเวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 4ตามในนี้นะ ก็คือดูจากในรายการเอกสารเอานะ ส่วนเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะคล้ายๆกัน ก็คือเอาเป็นว่าดูภาษาไทยแล้วเกิดงงก็มาดูภาษาอังกฤษประกอบนะครับ ทีนี้อ๊อฟจะพูดถึงของภาษาไทยนะ แล้วก็รายการเอกสารเนี่ยเข้าใจไม่ยาก แต่ว่าอ๊อฟจะพูดถึงเน้นในส่วนที่สำคัญนะ อย่างแรกก็คือหลักฐานการทำงานนะ เฉพาะคนที่ทำงานประจำอ่ะ ก็คือจะต้องมีจดหมายรับรองการทำงาน ซึ่งต้องเป็นภาษาอังกฤษ คือเอกสารทุกอย่างที่เราจะส่งสถานทูตกรีซเนี่ยก็จะต้องเป็นภาษาอังกฤษ ก็คือใบรับรองการทำงาน แล้วก็ถ้ามีอย่างอื่นอย่างเช่น หลักฐานการชำระภาษีเงินได้ อย่างนี้ถ้ามี หรือว่าแนะนำสลิปเงินเดือนก็ได้ แล้วก็ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวก็หนังสือจดทะเบียนธุรกิจหรือจดทะเบียนพาณิชย์ พร้อมทั้งหลักฐานการชำระภาษี คือเอกสารพวกนี้คิดว่าน่าจะแปลเองได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นใบรับรองการทำงานก็ให้บริษัทเขาทำหรือว่าถ้าเกิดใครที่ทำงานแบบร้านเล็กๆที่เขาทำใบรับรองงานให้ไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นนักเรียนนักศึกษาก็ให้ยื่นจดหมายรับรองการเป็นนักเรียนจากสถาบันการศึกษา แน่นอนทั้งหมดนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษ อ๋อแล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆควรจะรู้นะว่าเอกสารทั้งหมดนะเนี่ยตรงนี้เขาจะบอกว่าเอกสารภาษาไทยต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่อ๊อฟบอก แต่ว่านะ ตรงนี้ต้องไฮไลท์นิดนึงว่าต้องมีตรารับรองจากกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศถนนแจ้งวัฒนะ ซึ่งจริงๆก็คิดว่าไปสาขาอื่นก็ได้ ก็คือเอกสารแปลจะต้องไปรับรองกงสุล แต่ออฟคิดว่าน่าจะเฉพาะเอกสารราชการ นะก็คือรับรองกงสุลหรือรับรองที่กงสุลของสาขาที่อยู่ใกล้เราก็ได้ ก็คือจะต้องมีตรารับรอง แล้วก็ถัดมาก็คือหลักฐานการเงินย้อนหลัง 6 เดือน ก็คือ bank statement เงินฝากเข้าถอนออกอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ สำเนาใบจองตั๋วเครื่องบิน ระบุวันที่เดินทางไปกลับ ซึ่งเขาก็พูดถึงอยู่แค่นี้ก็คือเอาแค่ใบจองนะ คืออย่าซื้อตั๋วจริง เพราะว่าถ้าวีซ่าเราไม่ผ่านเนี่ยสถานทูตเขาไม่ได้รับผิดชอบนะ ก็คือเสียเงินไปฟรีเลย คือเรามีคลิปเกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบินอยู่ใน channel ของเรา หรือถ้าเกิดใครทำไม่เป็นก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ แล้วก็ถัดมาคือหลักฐานที่พำนัก ถ้าเกิดว่าเป็นวีซ่าท่องเที่ยวก็คือเป็นหลักฐานการจองโรงแรม พูดถึงอยู่แค่นี้ แต่ออฟก็แนะนำว่าการจองโรงแรมก็คือจองตั้งแต่วันแรกที่เราเหยียบสนามบินเลย ก็คือตามใบจองตั๋วเครื่องบินอะบางทีถึงตอนดึกๆใช่ไหมถ้าตามใบจองนะ เราก็จองวันนั้นเลย เริ่มตั้งแต่วันนั้นเลย คือจองให้ครบทุกวัน แล้วก็อย่าเพิ่งยกเลิกโรงแรมก่อนที่เราจะทราบผลวีซ่า อันนี้คือเฉพาะวีซ่าท่องเที่ยวนะ แต่ถ้าเกิดเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียนในนี้เขาบอกว่า หากพำนักในบ้านคนกรีก ให้ยื่นจดหมายเชิญพำนักตัวจริง พร้อมสำเนาหนังสือเดินทางหรือบัตรประชาชน และเอกสารแสดงภาษีรายได้ของผู้ที่เชิญ ก็3อย่างนะ จดหมายเชิญพำนักตัวจริง ต้องเป็นคำว่าตัวจริงนะ แล้วก็สำเนาหนังสือเดินทางหรือบัตรประชาชนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ของผู้เชิญนะ แล้วก็เอกสารแสดงภาษีรายได้ของผู้ที่เชิญ ครับ ตรงนี้สำหรับวีซ่าเยี่ยมเยียนนะ ที่ให้มีรายการเอกสารภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าตรงนี้เขาจะขยายความมากขึ้นอีกนิดนึง ตรงข้อ 11 เนี่ยเขาบอกว่าคนที่อยู่ที่บ้านพักของคนกรีกนั่นแหละ เนี่ย person staying at the residence of Greek citizens ตรงเนี้ย สิ่งที่ต้องส่งคือ invitation issue by the host แล้วก็ดูวงเล็บสีแดง with verify signature อันนี้แหละ verify signature ซึ่งตรงเนี้ยออฟคิดว่านะออฟตีความว่าเขาน่าจะต้องติดต่อหน่วยงานราชการที่อยู่ใกล้บ้านเขา ว่ายังไงก็คือเป็นแบบฟอร์ม หรือว่าเป็นจดหมายเชิญเฉยๆนะครับ ก็คือให้ทางนั้นตรวจสอบก่อน แล้วก็ในภาษาอังกฤษเนี่ยยังบอกอีกว่า จะต้องส่งให้สถานทูตทางแฟกซ์หรืออีเมล ก่อนล่วงหน้าวันที่เราจะไปยื่นวีซ่า คือหมายถึงว่าตรงเนี้ยตัวจริงเนี่ยในวงเล็บสีแดงเนี่ย the original may be sent by post ก็คือต้องส่งตัวจริงมาให้เราทางไปรษณีย์คืออาจจะสแกนชัดๆส่งอีเมลไปให้ทางสถานทูตหรือว่าส่งแฟกซ์ไปให้ทางสถานทูตด้วยทำทั้งคู่เลยตัวจริงให้เราแล้วก็ส่งแฟกซ์หรืออีเมลไปให้สถานทูตด้วยซึ่งตรงนี้ภาษาไทยไม่ได้พูด ฉะนั้นเราก็เลยต้องให้มีภาษาอังกฤษควบกันมาด้วยนะแล้วถัดมาก็คือ สำเนาประกันสุขภาพและอุบัติเหตุที่มีวงเงินคุ้มครอง ขั้นต่ำ 30,000 ยูโรก็คือประมาณ 1,200,000 บาท และมีผลคุ้มครองตลอดระยะเวลาที่พำนักในเขตเชงเก้น ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการซื้อประกันการเดินทางนะแล้วก็ต้องการสนับสนุน GoNoGuide อันนี้ไม่ได้บังคับนะครับแต่ว่าสามารถที่จะซื้อผ่านทางของ GoNoGuide ได้ก็คือตรงนี้เลยหน้า support ของ GoNoGuide หรือว่าดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับก็คือก่อนจะซื้อก็มาจิ้มที่ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือได้สนับสนุน GoNoGuide ด้วยนะครับโอเคแล้วก็ถัดมานะครับเฉพาะวีซ่าท่องเที่ยวนะก็คือจะต้องแสดงว่ามีค่าใช้จ่ายส่วนตัวมูลค่าเท่ากับ50ยูโรต่อวันตลอดระยะเวลาที่อยู่ในเขตเชงเก้น ก็หมายความว่าอันนี้เฉพาะท่องเที่ยวนะแต่ถ้าเยี่ยมเยียนเนี่ยถามว่า ของคนเชิญน่ะคือตรงนี้เขาไม่ได้พูดถึงในเรื่องของบัญชีธนาคารใช่ไหมว่าผู้เชิญต้องส่งด้วยหรือเปล่าพูดถึงแต่เอกสารแสดงภาษีรายได้เนี่ยคิดว่าผู้เชิญน่าจะต้องส่งไอตัว bank statement คือ statement ธนาคาร3เดือนด้วยนะของผู้เชิญนะ ฉะนั้นถามว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ทั้งท่องเที่ยวและเยี่ยมเยียนก็คือประมาณ 2,000 บาทต่อวันละกันก็คือ50ยูโรต่อวันนี่นะคูณจำนวนวันที่ไป ถ้าท่องเที่ยวก็คือบวกตั๋วเครื่องบินบวกโรงแรมก็น่าจะดีนะครับอันนี้คือการคำนวณของเองนะถ้าท่องเที่ยวนะก็คือ50ยูโรต่อวันคูณจำนวนวันแล้วก็บวกเครื่องบินบวกโรงแรมส่วนของเยี่ยมเยียนก็50ยูโรคูณจำนวนวันก็เป็นเงินของผู้เชิญนะไม่ใช่ของเรานะที่น่าจะต้องมีนะครับ แล้วก็ให้ดีก็คือเยี่ยมเยียนก็อาจจะบวกตั๋วเครื่องบินด้วย ประมาณสัก 30,000 บาท ถัดมาก็คือ เฉพาะเยี่ยมเยียนนะเอกสารเพิ่มเติมอื่นๆสัมพันธ์กับการเดินทางท่องเที่ยวก็ด้วยก็คือว่าถ้าเป็นท่องเที่ยวแนะนำซึ่งในนี้ไม่ได้บอกก็คือกำหนดการเดินทางอ่ะ itinerary ก็ทำแค่คร่าวๆว่าเป็นตารางว่าวันไหนไปไหนบ้างเท่านั้นเองอาจจะมีระบุสถานที่ท่องเที่ยวให้ครบทุกวันที่เราไป ส่วนของเยี่ยมเยียนเนี่ยก็คือเป็นความสัมพันธ์กับผู้เชิญนะอย่างเช่นรูปถ่ายคู่หรือว่ารูปการแชทคุยวิดีโอคอลหรือว่าแชทเป็นตัวอักษรนะครับก็ส่งไปสักประมาณอย่างละ 20-30 รูป แล้วก็สุดท้ายที่ในนี้ไม่ได้บอกแต่ว่าสำหรับวีซ่าเชงเก้นเนี่ยจะต้องมีค่าธรรมเนียมของสถานทูตนะประมาณ80ยูโรซึ่งจะเหมือนกันทุกประเทศอยู่แล้วในเขตเชงเก้น80ยูโรก็จะประมาณสัก 2,800 ถึง 2,900 บาท ก็คือไปจ่ายที่สถานทูตได้เลยนะ ส่วนถัดมาก็คือใบสมัครนะครับก็คือกลับมาที่หน้าเดิมนะตรงเมนู Application Form แล้วก็ ตรงนี้นะ ตรงนี้เอกสารเป็นแบบ Microsoft Word นะ สามารถพิมพ์เอาในคอมได้เลย เนี่ยก็คือจะหน้าตาออกมาแบบเนี้ย ครับก็จริงๆในมือถือก็น่าจะพิมพ์ได้เหมือนกัน ก็คือใช้แอปที่เปิดไฟล์ที่มันเป็น document เป็นของ Word ได้นะ ของ Microsoft Word ซึ่งเนี่ยเราสามารถจะพิมพ์ในนี้ได้เลย ทีนี้ออฟจะเอาเฉพาะที่สำคัญนะ ก็คือข้อมูลช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลตามพาสปอร์ตของเรานะ แล้วก็สถานภาพสมรสเนี่ยซิงเกิลก็คือโสด married ก็คือสมรส แล้วก็ separate ก็คือแยกทาง แล้วก็ divorce ก็คือหย่าร้างนะครับ widower ก็คือเป็นม่าย แล้วก็ข้อ 18 นะครับ เคยมีถิ่นพำนักอยู่ที่ประเทศอื่นไหม ที่ไม่ใช่ของสัญชาติตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าไม่เคยไปต่างประเทศเลยก็ no อยู่แล้ว ก็คือสรุปว่าส่วนใหญ่จะตอบ no นั่นแหละ ถ้าเป็นคนไทย แล้วก็ไม่ได้ไปมีสัญชาติอื่นเลยนะ แต่แล้วก็ข้อ 21 จุดประสงค์การเดินทาง ถ้าเกิดว่าเป็นท่องเที่ยวก็ tourism แล้วเกิดว่าเป็นเยี่ยมเยียนก็ visiting family or friends แล้วก็ข้อ 28 นะครับ ก็คือเอาเป็นว่าไม่ต้องกรอก ถ้าเกิดว่าเราไปแค่ในเขตเชงเก้นหรือว่าไปแค่ที่ประเทศกรีซเนี่ย หลังจากนั้นก็กลับไทยเลยเนี่ยก็ไม่ต้องกรอก แล้วก็ข้อ 31 ก็คือตรงเนี้ยตรงข้างท่อนบนก็คือให้ใส่ชื่อผู้เชิญ แล้วก็ตรงกรอบตรงนี้ก็คือให้ใส่ที่อยู่แล้วก็อีเมล แล้วก็ตรงนี้เบอร์โทรใช่ไหมถ้าเป็นกรณีท่องเที่ยวก็คือใส่ชื่อโรงแรม โรงแรมคืนแรกที่เราเข้าพัก คือตามใบจองของเราอะโรงแรมที่แรกที่เราเข้าพัก แล้วก็ที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของโรงแรม ส่วนถ้าเกิดเป็นเยี่ยมเยียนก็อ่านใช่ชื่อนามสกุลผู้เชิญตามพาสปอร์ต ที่อยู่อีเมล แล้วก็เบอร์โทรผู้เชิญ แล้วก็ข้อ 33 ก็คือค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะ ถ้าเกิดออกเองทุกสิ่งเนี่ยก็คืออันนี้เลย by the applicant himself herself นะครับ แล้วก็ mean of support นี้ก็อาจจะเป็นเนี่ย cash ก็คือเงินสดใช่ไหม credit card บัตรเครดิตแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็น 2 อันนี้แหละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเยี่ยมเยียนมีผู้เชิญนะก็เนี่ย by a sponsor ใช่ไหมแล้วก็ถ้าคนเชิญเนี่ยเขาออกค่าใช้จ่ายให้ด้วยก็นี่เลย อันนี้เลย refer to in field 31 or 32เสร็จแล้วก็ mean of support ก็เหมือนกันก็คือเนี่ย cash เงินสดหรือว่า all expense cover during the stay ก็คือออกค่าใช้จ่ายให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลย หรือว่าถ้าคนเชิญไม่ใช่คนออกค่าใช้จ่ายก็ต้องติ๊กอันนี้นะ other แล้วก็ please specify ก็คือต้องพิมพ์ชื่อคนออกค่าใช้จ่ายให้ ครับ ตรงนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าก็ตามลิงก์นี้ได้เลย gonoguide.com/visa เดี๋ยวเราจะลงลิงก์เอาไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามก็โพสต์ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ